ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะ ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะ เราแบ่งราศีนะคะเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้ค่ะ ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ในหัวข้อวันนี้นะคะก็คือว่าเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นแบบไหน จะได้พบเจอยังไงนะคะ มาดูกันค่ะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นขอเช็คพื้นดวงในอดีตกันบ้างนะคะว่าที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ ดวงความรักก่อนหน้านี้นะคะ ค่อนข้างจะนิ่งพอสมควรนะคะสำหรับชาวราศีธาตุไฟอะค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่โสดอยู่ในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณคิดถึงใครบางคนนะคะ เป็นคนที่คุณเคยพูดคุยหรือว่าเคยคบหาด้วยในอดีตนะคะ เขาเป็นคนที่น่ารักค่ะ บางคนคบกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ เมษมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ เน้นไปที่ชาวราศีมีน แล้วก็กรกฎนะคะ ดูเหมือนว่าตอนที่คบอะ คุณรู้สึกดีมากๆเลยนะ เหมือนกับว่า เป็นความรักที่น่ารัก แล้วก็คนสองคนมีใจตรงกันนะคะ เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เติมไฟเติม passion ให้แก่กันนะคะ เป็นความรักที่คุณคิดว่าได้พบเจอคู่แท้แล้วอะค่ะ แต่หลังจากนั้นน่ะมันมีอะไรบางอย่างนะที่ทำให้คุณสงสัย แล้วก็รู้สึกไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูพลังงานความรักของคุณในปัจจุบันตอนนี้กันบ้างค่ะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เร็วๆนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับคนนั้นนะคะ ที่ได้เลิกลาหรือว่าได้จากกันไปแล้วอะค่ะ คนที่เราพูดถึงกันตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้จะได้มีการพูดคุย แล้วก็สื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่เขาเป็นฝ่ายเข้ามานะคะ คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารไป ดูเหมือนว่าจะมีการพูดคุยกันอะไรบางอย่างที่ทำให้เข้าใจกันดีขึ้น แล้วก็รู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนะคะ เป็นแนวมิตรภาพกันมากกว่านะคะ อาจจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นนะคะ ในตอนนี้คุณไม่ได้คาดหวังแล้วนะว่าจะได้พูดคุยกับเขาอะค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะปล่อยวางไปแล้วด้วยว่าความรักครั้งนี้มันคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว มันคงจบกันไปจริงๆอะค่ะ แต่หลังจากนั้นน่ะ หลังจากที่คุณได้ปล่อยวางแล้ว ดูเหมือนเขาอยากจะติดต่อแล้วก็อยากจะพูดคุยหลังจากที่ไม่ได้พูดคุยกับเรามานานค่ะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกันบ้างนะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ สำหรับในอนาคตข้างหน้านะคะ ความรักของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าจะเริ่มลงตัวมากขึ้นนะคะ คุณจะมีกาวใจนะคะ หรือว่ามีที่ปรึกษาที่ดีในด้าน ในเรื่องของความรักค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบกรับภาระน้อยลง แล้วก็รู้สึกเบาใจขึ้นนะคะ อะไรต่างๆที่เคยต้องฝ่าฟันด้วยตัวเอง หรือว่าต้องพยายามทำทำให้ความรักอะค่ะ มันประสบความสำเร็จให้ได้ด้วยตัวเองอะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะมีผู้ช่วย มีคนคอยให้คำสนับสนุน คอยให้คำปรึกษาคุณนะคะ ตัวคุณจะทบทวนตัวเองในอดีตมากขึ้นนะคะ ว่าที่ผ่านมาอะไรทำให้ความรักประสบความสำเร็จ อะไรที่เป็นตัวขัดขวางความรักอะค่ะ คุณจะมองทุกอย่างชัดเจนขึ้น แล้วคุณก็จะมีสติมากขึ้นในการดำเนินความรักนะคะ เรามาต่อกันที่ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเลยนะคะ มาดูกันบ้างค่ะว่าเนื้อคู่ของชาวราศีธาตุไฟเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะมีลักษณะยังไง ทำยังไงถึงจะได้พบกันค่ะ ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ชาวราศีธาตุไฟอะค่ะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเจอเนื้อคู่อะค่ะ มีสองกรณีนะคะ หนึ่งคือคุณพร้อมแล้วที่จะเจอกับสองคุณเจอแล้วนะคะ แต่ความรักของคุณกับเนื้อคู่ของคุณนะตอนนี้มันยังไม่สมหวังนะคะ ก่อนหน้านี้มันเคยมีการทำให้กันและกันนะคะ เสียใจหรือว่าอกหักในความรักไปนะคะ หรือว่ามีการเลิกรานั่นเองค่ะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ตัวของเขาเองนะคะ ยังไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขาต้องทำค่ะ โดยเฉพาะการเติบโตขึ้นนะคะ ทั้งในด้านจิตใจวุฒิภาวะนะคะ แล้วก็การงานการเงินของเขาเองด้วยค่ะ ตอนนี้เขาเป็นคนที่ยังไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็สามารถเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้แล้วนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุไฟในตอนนี้อะค่ะ คุณไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ก่อนหน้านี้อาจจะเคยคิดแล้วก็วางแผนนะคะ ที่จะไปพบเจอใครสักคน โดยเฉพาะถ้าคนนั้นอยู่ต่างประเทศนะคะ คุณ คุณคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่อะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเองนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย ในตอนนี้ คุณอยากจะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อยากทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขสบายใจมากกว่าค่ะ มากกว่าที่จะวิ่งตามคนอื่นนะคะ คุณเลือกที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ให้ตัวเองไปสู่เส้นทางที่ใช่ ให้ตัวเองไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ นี่คือเป้าหมายของคุณในตอนนี้ค่ะ มาดูกันบ้างค่ะว่าแล้วคนรักของคุณนะคะที่เป็นเนื้อคู่นะคะ มีลักษณะหน้าตายังไงนะคะ ขอไพ่ช่วยเปิดเผยคนคนนั้นด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าไพ่อะค่ะกำลังเล่าเรื่องอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มากกว่าที่จะเน้นไปในเรื่องลักษณะบุคลิกนิสัยหน้าตาค่ะ อันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเคยพูดคุยกันแล้วอะค่ะ จะต้องมีการปลดบล็อกกันก่อน หรือว่ามีการปิดกั้นอะไรอยู่ในตอนนี้ค่ะ จะต้อง ขัดขวางทุกอย่างเลยค่ะที่ปิดกั้นไว้ เช่นปลดบล็อกนะคะ หรือว่าเปิดโอกาสให้ทั้งคู่อะค่ะ มีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ คุณถึงจะได้พบเจอคนคนนั้นนะคะ ตอนนี้ทั้งคู่อะค่ะ เหมือนกับว่ามีอะไรบล็อกกันอยู่ หรือว่ามีอะไรที่ทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะคะ ตัวชาวราศีธาตุไฟเองอะค่ะ สิ่งที่จะต้องเติมในตอนนี้ก็คือ passion ในตัวเอง หรือว่าทำอะไรที่ตัวเองรักมากๆ ชอบมากๆ โดยที่คุณ ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ เป็นความสุขที่ออกมาจากหัวใจของคุณจริงๆ เป็นสิ่งที่คุณกำลังอยากจะทำจริงๆ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมี plan นะคะ หรือว่า มีอะไรที่ตัวเองคาดหวังไว้อยู่แล้วอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความชอบของตัวเองอะค่ะ หลายคนในตอนนี้นะคะ ชาวราศีธาตุไฟกำลังโฟกัสที่การเงิน อยากจะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่อยากบอกว่าให้เอาความสุขเป็นตัวนำนะคะ แล้วก็ให้ทำในสิ่งที่ เซนส์ของคุณมันบอกอะค่ะ ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำตอบในชีวิตของคุณนะ เมื่อไหร่ที่คุณเอาความสุขแล้วก็เอาสิ่งที่เซนส์ของคุณมันบอกว่ามันคือสิ่งที่ใช่ค่ะ มาทำร่วมกันนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นเองนะคะ เงินของคุณจะมาโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วความรักของคุณนะคะ ก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ อะไรบางอย่างที่มันเคยขัดขวางคุณกับเนื้อคู่ของคุณไว้นะคะ มันจะถูกปลดปล่อยออกไปค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วในอนาคตคุณคุณทั้งคู่อะค่ะ จะพบเจอกันที่ไหนนะคะ อย่างไรค่ะ การได้พบเจอกันของทั้งคู่นะคะ จะมาจากความพยายามของฝ่ายชายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีธาตุไฟ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ตามค่ะ ฝ่ายชายในความสัมพันธ์จะเป็นคนที่พยายามวิ่งไล่ตาม หรือว่าพยายามที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นนะคะ ฝ่ายหญิงจะต้องเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวเลือกอยู่อะค่ะ ดูเหมือนเขาอยากให้คุณแน่วแน่ว่าคุณอยากได้คนแบบไหนนะคะ ตอนนั้นคุณถึงจะได้พบเจอเขาได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ การพบเจอนะคะ ไพ่ยังไม่ได้บอกสถานที่นะคะ บอกเพียงแค่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนพยายามเพื่อเราเท่านั้นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าหลังจากที่พบเจอกันแล้วอะค่ะ การคบหาจะเป็นยังไงนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน สำหรับความสัมพันธ์นะคะ จะเห็นได้นะคะว่าชาวราศีธาตุไฟอะค่ะ ค่อนข้างจะสบายใจนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันกับเขาอะค่ะ ไพ่บอกว่าตอนที่คุณได้คบกันหรือว่าได้พบกันนะคะ เป็นอะไรที่ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ทั้งคู่จะได้พบเจอกันนะคะ อันดับแรกเลยคุณจะรู้สึกสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้วนะคะ เราได้พบเจอคนที่ใช่แล้ว ได้พบเจอคนที่จะคอย support แล้วก็อยู่เคียงข้างเราแล้วอะค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ดูเหมือนว่า ทั้งสองคนในตอนนี้ค่ะ อยู่คนละเลเวล อยู่คนละ stage กันนะคะ มีหนึ่งใน ไม่เราก็คู่ของเรานะคะ เป็นคนที่ เริ่มเข้าใจ จิตวิญญาณตัวเองมากขึ้น เริ่มพัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของธรรมะ หรือว่าการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ การทำให้ตัวเองมีจิตใจที่ใสสะอาดขึ้นนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ยังอยู่ในภาวะทางโลกนะคะ มองอะไรก็น่าเบื่อไปหมดค่ะ มองอะไรก็รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองอะยังไม่ perfect ยังไม่ดีพร้อม เหมือนกับว่าเขาต้องการการตื่นรู้อยู่นะคะ ถ้าอยากบอกอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับสภาวะนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุไฟอะค่ะ จะต้องเติม passion ตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่ตามทำตามฝันตัวเองค่ะ ดูเหมือนจะยาก ดูเหมือนจะต้องใช้ความพยายามนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามนี้ค่ะ คุณก็จะมีความเครียดนะคะ แล้วก็มีความกังวลค่ะ ความกังวลอะไรนะคะ ถ้าถาม มันก็เหมือนกับว่าความกังวลว่าทำไมเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เมื่อไหร่เราจะมีชีวิตที่ perfect เมื่อไหร่เราถึงจะบรรลุตามเป้าหมาย เมื่อไหร่เราถึงจะเจอคนที่ใช่แบบนี้ค่ะ ถ้าคุณนะคะไม่พยายามทำเพื่อตัวเอง ไม่พยายามเดินในเส้นทางที่ใช่ค่ะ คุณก็จะอยู่ในความกังวล แล้วก็เหมือนกับต้องใช้ความพยายามที่สร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสไปในทางที่ใช่ หรือว่าคุณเกิดมาทำอะไรในโลกใบนี้ค่ะ ในตอนนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูดี แล้วก็มีแต่ความสนุกสนาน แล้วก็มีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตนะคะไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณไหมคะหลายคนนะคะ ชาวราศีธาตุไฟ อยากจะมีความรักที่สมบูรณ์ค่ะ อยากจะมีครอบครัวนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าก่อนที่ทุกอย่างอะค่ะ มันจะ perfect หรือว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็ต้องเริ่มจากหนึ่งก่อนค่ะ ตอนนี้ค่ะ เป็นช่วงที่เราต้องบิวหรือว่าต้องสร้างตัวเองแล้วนะคะ ใครที่กำลังอยากจะมีงานหรือว่ามีเงินที่มั่นคงอะค่ะ ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบค่ะ ไพ่เน้นมากๆเลยนะคะ ในคลิปนี้อะค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ คุณจะมีเงินมากขึ้น แล้วคุณนะคะ มีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ซื้อสิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยนะคะ ใครที่อยากจะมีครอบครัวค่ะ การที่คุณเริ่มสร้างหรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ คุณจะมีครอบครัว คุณจะมีคนรักได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ดูเหมือนไพ่อยากให้เราโฟกัสในเรื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชาวราศีธาตุไฟค่ะ อยากจะเจอเนื้อคู่ได้เร็วขึ้น ไพ่อยากมีอะไรแนะนำไหมคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อันดับแรกอะค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเรารอเนื้อคู่นานจังเลย ทำไมไม่เจอคนที่ใช่สักที สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าอยากให้เราอะค่ะ เลิกคิดในเรื่องนี้หรือว่าเลิกหมกมุ่นในตัวมันนะคะ แล้วก็ปล่อยปลดปล่อยตัวเองค่ะ เป็นอิสระ ทำอะไรตามใจตัวเอง ทำอะไรที่มันเบาสบายนะคะ แล้วสิ่งที่คุณรออะค่ะ มันจะมาได้เร็วขึ้นค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะมา เมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเราไปโฟกัสมัน แล้วก็ผลักมันออกนะคะ กฎแรงดึงดูดก็เลยไม่ทำงานค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่จิตใจคุณเบาขึ้นสบายขึ้น แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะคะ โฟกัสแบบเบาสบายค่ะ ไม่ใช่โฟกัสแบบเครียดนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะถึงอะค่ะ ตอนนั้นคุณจะพบเจอความรักได้เร็วขึ้น ความรักจะมาแบบที่คุณไม่ต้องรอคอยเลยค่ะ เนื้อคู่คุณมีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างไหมคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ คือว่าตอนนี้เขามีการเงินที่ดีมากขึ้นแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ต้องพยายามทุกอย่างเพื่อให้มีเงินเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เครียดเหมือนกันค่ะ เวลาจะทำอะไรคิดแล้วคิดอีก ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกนะคะ กว่าจะลงมือทำแต่ละอย่าง แต่ตอนนี้เขาเริ่มรักตัวเองมากขึ้น มีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ แต่ถามว่าการเงินของเขาอะค่ะ มันถึงระดับไหนในแบบที่เขาต้องการนะคะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ มันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ายังไม่อยู่ในจุดที่เขาพึงพอใจมากสักเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ลำบากเท่านั้นเองค่ะ เขาอยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาไหมคะ หรืออยากบอกอะไรคุณไหม สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือว่าตอนนี้เขาเหงามากๆเลยนะคะ ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง รู้สึกว่าทุกอย่างอะจะต้องทำด้วยตัวเอง พึ่งพาใครไม่ได้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณนะรู้จักคู่ของคุณอยู่แล้วอะค่ะ ฟังจากไพ่แล้วรู้สึกว่าเป็นเขาคนนี้แน่ๆเลยอะ ลองส่งกำลังใจ ลองให้กำลังใจเขาดูนะคะ เขาเป็นคนที่โดดเดี่ยวมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากให้ความรักครั้งนี้สมหวังอะค่ะ ถ้าอยากแนะนำอะไรไหมคะ มาดูกันค่ะ ถ้าอยากให้ความรักครั้งนี้สมหวังนะคะ อันดับแรกก็คือก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองค่ะ โดยเฉพาะคนที่ได้รู้จักกับคนคนนั้นของเราแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าการ เริ่มต้นพูดคุยนะคะ การปลดบล็อก หรือว่า การสื่อสารอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะส่งความคิดถึงก็ได้นะคะ มันจะทำให้คุณทั้งคู่อะค่ะ รู้สึกดีมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีคนอยู่เคียงข้างอยู่เราอยู่แล้วนะ แล้วคนคนนั้นน่ะเขาเริ่มจะรู้ตัวมากขึ้นนะคะ ว่าคนที่เขารัก คนที่เขาชอบจริงๆคือใคร เหมือนกับว่าสิ่งที่ทำให้คุณ ไม่ประสบความสำเร็จในตอนนี้ก็คือการปิดกั้นโอกาสที่จะพูดคุยของกันและกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าหาเราได้ง่าย หรือว่าได้เร็วมากขึ้น ความคิดถึงหรือว่าความรู้สึกดีๆที่คอยเก็บไว้ทั้งคู่อะค่ะ มันจะส่งถึงกัน แล้วก็จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่าตั้งแต่เราเปิดไพ่เช็คพลังงานในอดีตความรักในปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตั้งแต่ต้นคลิปอะค่ะ จะเป็นเรื่องราวของคุณแล้วก็เนื้อคู่ของคุณนะคะ ลองดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้พบเจอคนเหล่านี้ ก็ขอให้ได้พบเจอเร็วๆนะคะสำหรับใครที่ได้พบเจอแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จในความรักแล้วอะค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี หน้าดวงความรักของพวกคุณนะคะ วันนี้ mimi ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ